หลังจากที่เราได้ เรียนรู้วิธีการ วาดกราฟของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรจนคล่องมือแล้วเนี่ยนะคะ ต่อมาเราก็จะมากลับมาที่การพิจารณา ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ทีนี้เราจะพิจารณาโดยแยกเป็นหลายๆกรณี ซึ่งพี่อยากให้น้องๆตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย สำหรับกรณีแรก กรณีที่ a เท่ากับศูนย์ แล้วก็ b ไม่เท่ากับศูนย์ ถ้าสมมติว่าเขียนเนี่ยนะคะ ax บวก by บวก c มีค่าเท่ากับศูนย์ ในกรณีนี้เนี่ย เราบอกว่า a เป็นศูนย์ ถ้า a เป็นศูนย์ก็คือ ศูนย์ x บวก by บวก c มีค่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมคะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ก็เลยเหลือเป็น by บวก c มีค่าเท่ากับศูนย์ ถ้าย้ายข้างไป by จะมีค่าเท่ากับลบ c และถ้าย้าย b ไป y จะมีค่าเท่ากับลบ c ส่วน b สำหรับกรณีแรกที่เราศึกษาเนี่ย ก็คือเมื่อ a เป็นศูนย์ ถ้าสมมุติว่าเราแทนค่าแล้วก็ย้ายข้าง เราจะได้สมการออกมาเป็น y เท่ากับ c ส่วน b ซึ่ง c ก็เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่ง b ก็เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่ง แล้วก็คือเราอาจจะบอกได้ว่า ถ้าสมมติว่า a เป็นศูนย์แล้ว เราจะได้ออกมาว่า y มีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง พี่เชื่อว่าการอธิบายแบบนี้เนี่ยน้องๆส่วนมากจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรหรอ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างที่ดูจะพอพอมองเห็นภาพดูนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าให้ลองเขียนกราฟ สอง วาย เท่ากับหก สอง วาย เท่ากับหกเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราย้ายข้าง ย้ายหกไป จะได้ว่าเป็น สอง วาย มีค่าเท่ากับหก และถ้าเราย้ายสองมา เราจะได้ว่า y เนี่ยมีค่าเท่ากับ สาม ทันไหมคะ หลังจากที่เราได้ y เท่ากับสามแล้วเนี่ย คุณคุ้นไหมคะว่ามันเท่ากับคืออะไร คือ ก่อนหน้านี้เนี่ย เราบอกว่า y มีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้แล้วว่า y มีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง การที่เราบอกว่า y เท่ากับสามแบบนี้เนี่ย มันหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะแทนค่า x ด้วยอะไรเนี่ย y จะมีค่าเท่ากับสามเสมอ อย่างเช่น ถ้าพี่บอกว่า x มีค่าเท่ากับศูนย์ เวลาเขียนคู่อันดับสอดที่สอดคล้องกับสมการนี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์ สาม แล้วถ้า x เท่ากับหนึ่ง คู่อันดับที่สอดคล้องก็จะออกมาเป็น ขออภัยค่ะ หนึ่ง สาม ถ้าสมมติว่าแทน x เท่ากับสี่ลงมา คู่อันดับที่สอดคล้องก็ยังเป็น สี่ สาม หรือว่าถ้าแทน x เป็นลบ ลบ สองจุดห้า คู่อันดับที่ออกมาก็จะเป็น ลบ สองจุดห้า y เป็นสาม ก็คือไม่ว่าเราจะแทน x เป็นอะไรบนโลกใบนี้ ค่าของ y จะออกมาเป็นสามเสมอ แล้วถ้าเป็นแบบนี้กราฟจะออกมาเป็นยังไงไปพิจารณากันค่ะ อันนี้แกน x อันนี้แกน y หนึ่ง สอง สาม พี่บอกว่าไม่ว่าจะแทนค่า x เป็นอะไรบนโลกใบนี้ ค่า y จะเป็นสามเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพี่แทน x เป็นศูนย์ เหมือนอย่างที่เราได้บอกไปในนี้นะคะ เรามีศูนย์ สาม x เป็นศูนย์ เราได้ y เป็นสาม ถ้าสมมุติว่าเราแทน x เป็นหนึ่ง y ก็จะออกมาเป็นสาม ถ้าเราแทน x เป็นสี่ y ก็จะออกมาเป็นสามเหมือนเดิม แม้กระทั่งว่าถ้าเราแทน x เป็นลบอย่างลบ สองจุดห้า y ก็จะออกมาเป็นสามเหมือนเดิม ทีนี้พอจะมองเห็นภาพไหมคะ จุดทั้งหมดนี้เรียงอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ชวบ งั้นเราสามารถขีดเส้นออกมาได้ y มีค่าเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องๆพอจะได้ข้อสรุปไหมคะว่า ถ้าเขาบอกว่าให้วาดกราฟของ y มีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง จะวาดอะไรออกมา คำตอบก็คือ วาด ถ้าสมมติว่าเป็น y เท่ากับสาม ถ้าเป็น y เท่ากับค่าคงที่ใดๆเนี่ยนะคะ ให้วาดกราฟขนานแกน x โดยที่กราฟนั้นเนี่ยอยู่ที่ y เท่ากับสามเสมอ ก็คือไม่ว่าน้องจะลาก x มาจากตรงไหนก็แล้วแต่ y จะต้องเป็นสาม และนี่ก็คือกราฟของ y เท่ากับสามค่ะ ต่อมาเรามาดูในกรณีที่สอง ถ้า b เท่ากับศูนย์ แต่ a ไม่เท่ากับศูนย์ เรามาแทนค่าค่ะ ax บวก by บวก c มีค่าเท่ากับศูนย์ กรณีนี้เนี่ยเขาให้ว่า b เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดพจน์นี้ทิ้งไปได้เลย เพราะมันเป็นศูนย์แน่ๆ ก็เลยออกมาว่าเป็น ax บวก c มีค่าเท่ากับศูนย์ ถ้าย้ายข้าง ax จะมีค่าเท่ากับลบ c x มีค่าเท่ากับลบ c ส่วน a เหมือนเดิมค่ะ น้องๆคงจะไม่เข้าใจหรอก เพราะฉะนั้นมาดูตัวอย่างกันดีกว่า จงเขียนกราฟ สอง เอ็กซ์ ลบแปด เท่ากับศูนย์ ข้อนี้เนี่ยนะคะก็ย้ายข้างเหมือนเดิมค่ะ สอง เอ็กซ์ ย้ายแปดไปบวก เพราะฉะนั้น x เดียวมีค่าเท่ากับสี่นั่นเอง หลังจากที่เราได้ค่า x เท่ากับสี่เนี่ยมันหมายความว่าถ้าเราแทน y เป็นอะไรก็ตามเนี่ย x ยังไงก็ได้สี่เสมอ อย่างเช่น สมมุติว่าพี่ให้ y เท่ากับศูนย์ คู่อันดับที่สอดคล้องก็จะออกมาเป็น x เท่ากับสี่ y เท่ากับศูนย์ ถ้า y เป็นสอง คู่อันดับที่สอดคล้อง x จะเป็นสี่ y จะเป็นสอง คู่อันดับ y เป็นห้า คู่อันดับของค่าของ x ก็จะเป็นสี่อยู่ดี แล้วก็ y เป็นห้า ถ้าสมมติว่า y เป็นลบล่ะ ลบสาม x ก็ยังคงเป็นสี่ y เป็นลบสาม ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ x จะเป็นสี่เสมอ ส่วน y ก็แล้วแต่ว่าเราจะแทนค่าอะไรลงไปค่ะ เมื่อได้แบบนี้ออกมาแล้วก็มาช่วยกันพลอตกราฟกันดีกว่าค่ะ แกน x แกน y เรามาช่วยกันพลอตกราฟนะคะ เรามีจุด สี่ ศูนย์ x เป็นสี่ y เป็นศูนย์ อยู่ตรงนี้ค่ะ x เป็นสี่ y เป็นสอง อยู่ตรงนี้ค่ะ x เป็นสี่ y เป็นห้า อยู่ตรงนี้ค่ะ x เป็นสี่ y เป็นลบสาม อยู่ตรงนี้ค่ะ ข้อนี้ก็เลยคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้อีกแล้ว เห็นไหมคะว่ามันเป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เย่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตีเส้นได้ อันนี้เป็นสมกราฟของสมการ x เท่ากับสี่นั่นเอง แล้วจากการสังเกตเราจะเห็นว่ากราฟ x เท่ากับสี่ขนานกับแกน y โดยอยู่ห่างแกน y เป็นระยะสี่หน่วย เหมือนกับกราฟ y เมื่อกี้เลยค่ะ แค่สลับด้านกัน อันนี้กราฟ y เท่ากับสาม มันจะเป็นกราฟที่ขนานแกน x โดยที่ระยะห่างตรงนี้ก็จะเป็นสาม เย่ ก็จบไปแล้วสองกรณี แต่ว่าเพื่อชี้วัดความเข้าใจอย่างแท้จริง พี่อยากให้น้องๆมาช่วยกันวาดกราฟข้อนี้กันดีกว่าค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งหาคู่อันดับอะไรมากมาย มาช่วยกันพลอตนะคะ แกน x แกน y x ไปถึงหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วน y ลบหนึ่งลบสอง ลบ สาม ค่ะมาช่วยกันพลอตนะคะ อันแรก x เท่ากับหก มันเป็นกราฟ x เท่ากับหก x เท่ากับหก ขนานแกน y เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็นรูปนี้ค่ะ ชื่อ x เท่ากับหก ต่อมา y เท่ากับ ลบสี่ ถ้าเป็น y เท่ากับลบสี่แปลว่ามันต้องขนานแกน x นั่นเอง y เท่ากับลบสี่ขนานแกน x ก็อยู่ตรงนี้ ลากไปเลยค่ะ เพราะสีฟ้านี้ก็เป็น y เท่ากับ ลบสี่ แล้วก็อันสุดท้าย x เท่ากับสอง x เท่ากับสองแปลว่ากราฟ x เท่ากับเท่าไหร่จะมีค่าเท่ากับ ขออภัยค่ะ กราฟ x เท่ากับค่าคงที่เนี่ยมันจะเป็นกราฟที่ขนานแกน y ถูกไหมคะ x เท่ากับสองอยู่ตรงนี้ขนานแกน y ก็ด้านนี้ค่ะ วางมาชึบชึบ อันนี้เป็นกราฟ x เท่ากับสอง เย่ ก็เสร็จออกไปอีกข้อหนึ่งนะคะ ค่ะก็ มา จะขออนุญาตพูดสรุป อีกรอบหนึ่งนะคะ คือจาก กิจกรรมที่เราได้ทำไป สักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถสรุปได้ว่าสมการเชิงเส้นสองตัวแปรที่อยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ถ้าสมมุติว่า a เท่ากับศูนย์ จะทำให้ได้ออกมาเป็น y มีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นกราฟ y เท่ากับค่าคงที่อย่างเช่น y เท่ากับลบสี่เนี่ยนะคะ เวลาวาดกราฟจะออกมาเป็นกราฟขนานแกน x โดยที่ตัดแกน x ที่ค่าคงที่นั้นๆ ส่วนกราฟ x เท่ากับค่าคงที่ใดๆหรือว่า x เท่ากับหกกับ x เท่ากับสองในข้อนี้เนี่ยนะคะ มันจะออกมาเป็นกราฟขนานแกน y โดยที่จุดตัดเนี่ยก็สมมุติว่า x เท่ากับสองจุดตัดก็จะเป็นสอง x เท่ากับหกจุดตัดก็จะออกเป็นหกค่ะ ขออนุญาตซ้ำอีกรอบนะคะ ถ้ากราฟ x เท่ากับค่าคงที่ใดๆกราฟนั้นจะขนานแกน y แต่ถ้ากราฟ y เท่ากับค่าคงที่กราฟนั้นจะขนานแกน x ค่ะ ก็จบกันไปอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
กินแท่งนี้นะกั้น โห สอนต่อก็ได้